เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ ตอนนี้ผม มารหัสรองครับ ชื่อ Roy Field นะ ตอนนี้อยู่ที่เวล 20 นะครับ แล้วก็รับของอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมี ไอ ตั๋วเชิญนะครับ ประมาณ 38 นะ 38 แล้วก็มีไอตั๋วแบบอันนี้อีก 11 ใบนะครับผม 12 ก็คือมันมีเปิดฟรีนะ อันนึงนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะลอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาให้ดูกัน แล้วก็ลองเปิดอันนี้ก่อน อันที่แบบเป็นธรรมดานะ มีอันธรรมดากับพิเศษนะครับผม อันธรรมดานี่ก็คือแบบ อัตรา SSR นี่ก็จะน้อยมากเลยนะครับ แต่ก็มีให้อยู่นะ ส่วนอันนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ อันพิเศษนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเปิดแล้วมันจะได้อะไรกันบ้างนะครับ 10 อันเริ่ม คามาคิวรี่
もう俺たち C 級の出る幕はない。
เปิดไปครับวันนี้ผมวาง SSR นะ SR อะไรไม่สนนะครับ
タンクトップタイガー参上。
คือรหัสหลังเนี่ยผมเปิดประมาณ 10-20 อันแล้วครับมันก็ไม่ได้เลย
よし、我々は全力で応援だ。
แบบ
おお、俺もやるぜ。
โคตรกาก ไม่สนครับตอนนี้แบบ SR อะไรมาไม่สนครับนี่มาละอย่ามาเกะกะ
歯向かった者は必ず消すのが。
กอริลลาไซบอก <laughs> ไม่สนครับเนี่ยรอยฟิลได้ SR กอริลลาไซบอก เปิดสักอัน เฮ้ย ได้ SR เลยเหรอ ถือว่าดีอยู่นะ
今日は歌手として
หน้ากากหวาน
新曲の宣伝に来た。
เยี่ยม เอ้ยได้ดีอยู่นะ หน้ากากหวานโอเคนะครับ มาครับ ถึงเวลาที่เราเปิดอันดีของเราแล้วนะ ไป ประมวลผล ประมวลสำเร็จ
俺はバリカスタムよろしく Z マ
โฟนมาก็แหล่นะครับ
Z 字の怪人情報見たか？
ดีแพด R ระดับ R
もう逃げ場はないぞ。
โอ้ เองจะ R หมดไม่ได้นะเอง SR เราแค่พี่น้องร่วมมือกันก็สามารถพิชิตทุกสิ่งให้กลายเป็นราชาได้ ไอฟูเคเก่า
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が
<laughs> กูเปิดได้มันเยอะมากจนจำได้แล้วเนี่ย โอ้โห เราไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม ไป
あんた、永久なら心強いぜ。
เจ็ตไนท์ไอ กำจัดเหล่าฮีโร่
ヒーローとやらを殲滅すれば。
ราชาน่านฟ้า
暴れられるのも面倒。
ไม่อยากได้อะอยากได้ SSR ท่านผู้ชมครับ อีกแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเราจะกลายเป็น มนุษย์เกลือของแท้ โอ้ ทำไมต้องทำงาน
なぜ働かなければいけないのか。
Hammerhead โอ้โห โอ้โห
間もなく砲撃態勢が整いますが、
ขอหน่อยเถอะขอร้อง
いかがいたしますか？
ได้คอมโบกันมาด้วย เฮ้ย ได้ SSR แล้ว ฉันยังต้องเรียนพิเศษขออีกขอกลับก่อนได้ไหมไอ คำประโยคนี้ต้องเป็นจักรพรรดิเด็กแน่นอน ว่าไง เยี่ยมละไอตัวนี้รหัสหลักผมไม่มีนะครับผมจักรพรรดิเด็กนะ
また1 位の人来てないんだ。
นี่ไงจักรพรรดิเด็ก โอ้โห ถือว่าดีครับได้จักรพรรดิเด็กมาแล้ว <coughs> ปาเปิดทีเพื่อจะได้ ตอนนี้มึงอยากได้ราชาทะเลนะมันโหดนะ ชุบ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 เอือ เกลือ เกลือแน่นอน อันนี้ไอ
自分たちに真の必要性がないと思っているボンク。
นี่แหละเราเจอจีนัส เกลืออย่างสมบูรณ์แบบ กลายเป็นมนุษย์เกลืออย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ
つく。
มนุษย์ปู ไม่ใช่มนุษย์ปูแล้วตอนนี้เป็นมนุษย์เกลือ
正義の自転車乗り、
โอมูเมนไรเดอร์
無面ライダース。
โอเค อย่างน้อยก็ยังได้จักรพรรดิเด็กมา
埼玉。
นี่เลย
何それ。
เฮ้ย ได้2ตัวดีมาเลยนะครับ
僕は正義の味方だ。
ตัวนี้ก็ดีนะหน้ากากหวาน
速やかに正義。
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็กก็ดีนะครับ skill มันมีโอกาสติด stun ได้ด้วยนะ แล้วก็
僕塾あるから帰っていいかな。
ทำให้ติดสถานะเยอะนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ มาแล้วเราจะไปทะลวงกัน ของเก็บมาเยอะมาก ชิบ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  ชิบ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  นี่ต้องไปสู้นะครับ ก็ <coughs> เอา skill จักรพรรดิเด็กไปก่อนแล้วกัน เอาไปเลย ตัวดี ของดีที่โลกต้องการนะ หนูน้อยอัจฉริยะ what the fuck โอเค ถือว่าโอเคนะครับ เราเอาไอ้ Hammerhead นี่ออกไป มันเป็นเทคโนอะ ตัวอะไรเทคโนอีกวะ นี่ไงเทคโน2นะครับผม แล้วก็หน้ากากหวานเป็นสายต่อสู้นะ EI นี่เป็นสายอะไรวะ
とどめ、とどめ、
そんな殺気に気づかぬと思う。
EI สายอุปกรณ์นะ
とどめ、行きます。
そんな殺気に気づかぬと思う。
เดี๋ยวเรา
僕は正義。
จะเอาหน้ากากหวานเข้านะ เพราะเป็นตัวล้วงชั้นดีนะครับ มันดีนะ ตัวล้วงมันเป็นตัวล้วงที่ดีมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค เวล 16
とどめ、行きます。
ตอนเวล16ป่ะ
何それ。
俺は。
とどめ、行きます。
僕は正義の味方だ。
อัพไปอัพไปอัพไป ไม่เสียอะไร ไม่เสียดายอะไรแล้วครับแม่ง โอ้โห อัพให้หมด ป่ะ จัดเข้าทีมมัน เอา AI ออกไปนะครับ โอเค ถือว่าโอเคเลย เฮ้ย เราได้เปิดอีกอันนะ ท่านผู้ชมเราได้เปิดอีกตัว ได้เปิดอีกตัวก็ไปสิครับ รออะไร จัดมา ชีผมว่าน่าจะเกลือ
ヒーロー
นั่น
タンクトップブラックホール。
แทงท็อปแบล็คโฮล กูเครียด
何それ、くだらないな。
แล้วเราไปลองไอ้ จักรพรรดิเด็กเกรียนกันดีกว่าครับ ไปลองจักรพรรดิเด็กเกรียนกันปะ จักรพรรดิเด็กเกรียน <coughs> รอ <coughs> มันต้องอัพให้จักรพรรดิเด็กอยู่แล้วแหละ จริง
地獄嵐。
พายุหิมะฟูบุกิ
ジャスティスクラ
ไม่ใช่อะไร <laughs> คนละเรื่องอะ <laughs> รัวแขน รัวแขนเนี่ยครับ ดู โคตรแรงเลยนะ
僕は
แรงมากนะครับผม นี่เหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมหน้ากากหวานมันดีนะครับ มันล้วงหลังได้ <coughs> แต่ว่าเด็กเกรียนจัดดี
ジャスティスクラ
Justice Cat เนี่ย ไปเลย ตาย แต่ว่าเด็กเกรียน Justice Trash นะครับผม <laughs> ในอนิเมะนี่คือขยะมาก เป็นอะไรที่แบบขยะมาก Justice Trash
ジャスティスクラッシュ。
เรารู้ผลกันอยู่แล้วแหละ ข้ามไปเลยฮะ ชนะอยู่แล้ว <coughs> เอ้ย ลืมเอากล่อง เดี๋ยวเก็บกล่องข้างทางแล้ว นี่ ได้50เพชร <coughs> ถึงมันเน่าแบบเน่า แล้วก็พรุ่งนี้กับอีกวันหนึ่ง ก็จะได้ <laughs> SSR แน่นอน มีผลแล้ว ตัวเดียว <laughs> ไอ้เหี้ย อันนี้อะไรวะ มีให้แลกราชาใต้ดิน วัคซีนแมน แล้วก็บุริบุริ อันนี้คืออะไร เอาแล้วผมไม่ได้นี่เหรอ เออถูก ตอนนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาอันนี้มาจากไหนแล้วนี่ไงเอานี้มาจากนี่อีก ป่ะ วันนี้จะ หาตั๋วเปิดกาชานะครับแม่ง ไม่ไหวจะเคลียร์ มาหาตั๋วเปิดกาชากันดีกว่า จิกโกหัวถนน
何よあんたたち、こんなんじゃ全然足んないわよ。
พวกแกนี่ยังไงกันแบบนี้ก็ไม่พอต้องดูดอีกเยอะ
ああ、いってらっしゃい。
ๆดูดอีกเยอะๆ ภาพแม่งดีเลย์ผมไม่ชอบเลย ยิ่งแก้ไงก็แก้ไม่ได้อะภาพแม่งชอบดีเลย์
なる。
ไป ลงพวก จักรพรรดิเด็กเกียน ไม่สลับ ลิลี่นะครับ สลับลิลี่ ไปเลย จักรพรรดิเด็กเกรียนไปเลย
ジャスティスクラッシュ。
Justice Trash จัดการมัน ตูม แค่นี้เหรอ โอ้โหดูข้างบนดีมันได้อาชูล่าคาบูโตะอ่ะ
お前を排除する。
ตัวแท้งดีเลยนะครับแม่ง เกินไปเกินไป อันนี้คืออะไรเอ่ย มีสายอาวุธหนึ่งสายต่อสู้สายเทคนิคนะครับเพื่อนในทีมแต่ละรายจะติดคริจะอ๋อที่ติดครินะครับผมจะเพิ่มพลังงาน2จุด ของหน้ากากหวานล่ะ เอาชนะตัวละครฝ่ายศัตรูจะได้รับพลังงาน6จุดทันที ของหน้ากากหวานก็ดีนะแต่ว่าของเด็กเกรียนดีกว่านะครับ ของเด็กเกรียน ติดครินะมันง่ายกว่าชนะศัตรูนะคือแบบไอ้พวกนี้ต้องตาย
焼却。
แรกๆมันอาจจะดีนะครับผมแต่หลังๆนี่ มันยากอะเพราะตัวละครมันจะเริ่มอึดแล้ว ถ้าโดนเปิดมาแล้วทีเดียวตายอย่างงี้ก็ไม่จำเป็นแล้ว
なんなのよあいつ。
เจ้านั่นทำได้ยังไงกัน
今のままじゃ殺されちゃいそうね。
เมื่อกี้ก็นิดเดียวก็จะโดนเอาชนะแล้วเหรอ มันก็จะแปลงร่างนะครับมอสคีโต้
この町全
ไอยุงโคตรเกลียดเลย
もっと広範囲で血を集める。
หรือจะเป็นเลือดที่รวมจากรัศมีวงกว้างนั่นแล้วก็
奴にとって血液は
สำหรับเจ้านั่นเลือดไม่ใช่อาหารบริสุทธิ์แล้วสินะ
ただの食料。これは早急に終わらせた方が良さそうだ。
จะต้องรีบกำจัดให้เร็วที่สุดถึงจะดีนะครับป่ะ กำจัดเลย ปืนใหญ่เผาไหม้ เนี่ยภาพแม่งดีเลยอะปกติมันต้องออกมาแล้ว ตูม เอาไซตามะไปสู้
そうか、完全に油断した。こうなったら自爆するしか。
ทำได้เพียงระเบิดตัวเองขอโทษครับ ด็อกเตอร์
任せ。
ลาก่อนครับไซตามะ ไปช่วยอะไร
普通のパンチ。
ซูโนปานชีหมัดธรรมดา
うぜえ。
ยุงน่ารำคาญ
ちょっと待った。
เดี๋ยวก่อนกรุณาบอกชื่อฉันหน่อยสิฉันชื่อไซตามะทำไมเหรอบลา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 
弟子にして。
ไปดีกว่า <coughs> มาได้มาเรียบร้อยครับ อันหนึ่งเอ้ยสองอันเลยดิมีนี่ด้วยโอ้โห จริงไม่ใช่สองอันนะจริงๆสามอันเพราะว่า มาอีกแล้ว
モスキート娘。
เล่นเล่นเรื่อยๆเลยดีกว่านะแล้วก็ไปเปิดทีเดียวครับ
先生。
マジで気合
เซนเซ อาจารย์
えっと。
ジェノス。
บลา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 ขี้เกียจอ่านแล้วไปเถอะ
あれ？
バカ野郎。高速接近反応。
คามาคิวรี่กูเจอมึงบ่อยมาก ไอ้ไม่เอามูเมนไปเดี๋ยว มูเมนมันบัฟได้นะครับ เล่นเองไปเลย คูณ3ไปดิครับ ไอ้จักรพรรดิเด็กเกียน ที่เดียวตาย
なんか先陣切った。
อยากได้จักรพรรดิเด็กเกียนมากนะสีรหัสหลักนะครับ คือมันดีอะ สายเทคนิคสายเทคนิคสายเทคนิค แทนหน้ากากหวานก็ได้ ไปเลย
ジャスティスクラッシュ。
ไปเลยจักรพรรดิเด็กเกียน แขน รัวแขนอลหม่านวะ อลเวง ชนะละอะไรวะ นิดเดียวเอง
先生、
อาจารย์ครับผมผู้จัดการเอง Beast King
はいかなる相手でも決して手は抜かん。
Beast King ราชาคมเขี้ยว ราชาคมเขี้ยวเหรอจ๊ะ มีสายต่อสู้1สายเทคนิค2เราต้องเพิ่มสายอาวุธไป แล้วทำไมกูแหลกวะเฮ้ยอยู่ดีๆก็แหลก เอาล่ะครับเมื่อกี้แม่งเกิดปัญหานิดหน่อยแม่งตอนนี้ผมได้มาแล้ว4ใบนะเพราะว่ามีเพชรตอนแรกมันในภารกิจนะมันจะมีเพชรด้วยใช่ไหมก็เลยเอามาสุ่มซื้อแม่งเลยนะ ไปดูกัน
もう俺たち C 級の出る幕はない。
เอื้อ Funeral ไปต่อไปต่อครับไม่รีรอ
もう逃げ場はないぞ。
ตอนนี้ได้อะไรผมไม่หวังเลยนะครับแม่ง ไป มันจะเร็วทำไมมันต้องประมวลผลช้าๆอัญเชิญระดับ
ジェット時の対人情報見たか？
SR สปริงมาสเตอร์ข้างบนนะ
俺の名は。
โอ้ไม่ได้อะไรแล้วครับ พอ จบ
何それ、くだらないな。
ได้แค่
僕チェックあるから帰っていいかな。
ตัวนี้มาก็พอใจนะครับ บ๊ายบายครับ